สวัสดีครับอยู่กับ Channel ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเมนูต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ น้ำก็ประมาณลิตรครึ่งนะครับ ใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ5หัวนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับสัก2ช้อนนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว ครับอันนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องนะครับ ก็มีปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกหั่นชิ้นแล้วก็ลวกนะครับ ปลากระพงนะครับ หั่นชิ้นลวกเหมือนกันนะครับ แต่ลวกแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งสัก 5-6 ตัวนะครับ ปลากระพงที่เราลวกก่อนเนี่ยเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำมันมีฟองนะครับ ต่อมาก็ใส่น้ำพริกเผานะครับ อันนี้เราตักน้ำขึ้นมาละลายน้ำพริกเผาในชามนะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่แล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปคนในกระทะมากนะครับ เนื้อปลาจะได้ไม่แตกนะครับ โดยปริมาณที่ใช้ก็อันนี้ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ลองกะกันดูนะครับ ชิมรสก่อนแล้วค่อยปรุงเพิ่มก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำตาลนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่นิดนึงประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อมาเราปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับ ก็อันนี้ ใส่ไปสัก5ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงน้ำปลาเพิ่มนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาเป็นนมสดนะครับ นมสดก็ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาก็ชิมรสชาตินะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เติมมะนาวน้ำปลาเพิ่มเอานะครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่พริกนะครับ อันนี้แนะนำให้ตำนะครับ เพราะว่า มันจะมีกลิ่นที่หอมกว่านะครับ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งซอยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ ก็อันนี้โรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับ สำหรับเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ